สวัสดีครับ ผมอาร์ตชวลิตนะครับโอ้ช่วงนี้นะครับก็ มีข่าวเกี่ยวกับน้ำท่วมนะครับคนติดอยู่ในอุโมงค์นะครับ ก็ มีข่าวเยอะแยะมากมายครับ ซึ่งตัวผมเองก็ไม่ได้ เอามาทำเอามาจับมาเล่ามาวิเคราะห์ หรือว่ามาทำข่าวลงในช่องนี้ เพราะว่า เราก็ยังมองว่าการที่ เรา เอาข่าวที่เกี่ยวกับ ที่แบบผู้ประสบภัยหรือ ความเป็นความตายอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ เราก็ไม่ ค่อยอยากเอามาวิเคราะห์นะครับ เพราะว่าก็คือเป็นการ ให้เกียรติ คนที่อย่างสมมุติว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับอุโมงค์ติดอยู่ในอุโมงค์เราไม่สามารถรู้ได้นะครับว่า คนที่อยู่ในอุโมงค์เนี้ย เขายังมีชีวิตรอดอยู่ไหม หรือว่าถ้าเกิดเป็น เกิด ที่ว่า เราไปพูดอะไรไม่ดีแล้วทำให้ ญาติคนที่ เขาเป็นญาติหรือเข้ามาดูแล้วก็ทำให้เขารู้สึกไม่ดีนะครับ ผมก็เลยไม่อยาก เอาข่าวตรงนี้มาเล่าหรือว่ามาวิเคราะห์อะไรที่มันไม่ดีนะครับ ก็ โอเคก็ถือว่า ตอนนี้นะครับก็เรามาคุยกันเกี่ยวกับ ข่าว ที่เป็นกระแสอยู่นะครับ อย่างยาวนานนะครับ เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กนะครับ ก็ผมอยากจะถามนะครับว่าคนส่วนใหญ่นะครับ ที่ชอบบิ๊กโจ๊กเนี่ยเพราะเข้าถึงง่ายจริงไหม อันนี้ เราอยากจะ สื่อสาร ในความแบบว่า เพราะว่าที่ผ่านมาการทำข่าวหรือว่าการลงเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับ ก็คือจะมีคนทั้งชอบและไม่ชอบนะครับ แต่เท่าที่ดูก็คือส่วนใหญ่จะชอบแล้วก็จะเข้ามาคอมเมนต์ว่า ผมอยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมาครับ ผมอยากให้บิ๊กโจ๊กอยู่ต่อครับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็จะมีหลายคนมาก บางคนก็อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเราอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ตอนนี้ คือที่เรามาพูดเนี่ยครับ คือเราจะมาพูดเกี่ยวกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลหรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับ ที่ว่าในขนาดตอนที่ท่านนะครับดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ย คือคนส่วนใหญ่อะทำไมถึงชอบบิ๊กโจ๊กแล้วทำไมถึงเชียร์อยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมานะครับ ซึ่ง ถ้ามองในส่วนของทั้งเรื่องคดีนะครับ ก็คือ มันอาจจะย้อนแย้งกันหรือว่าบางคนอาจจะ อิงไปทางทาง ข้อมูลหลักฐานว่าเนี่ยคือมีข้อมูลหลักฐานขนาดนี้แล้ว คือเหมือนว่าเอ้ยทำไมยังอวยกันอยู่ทำไมยังอยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมาอะไรเงี้ยคือเราลองตัดเรื่องตรงนี้คือความคิดของแต่ละคนเราไม่สามารถที่จะไป ห้ามให้เขาไม่คิดได้ หรือแต่ละคนอาจจะมี เขาเรียกว่าภาวะหรือ การ ใช้ชีวิตหรือการมีวุฒิภาวะที่แตกต่างกันไปการเสพข่าวหรือการมองในข้อเท็จจริงที่แตกต่างกันไปอันนี้เราก็จะไม่ไปว่ากันนะครับแต่ตรงนี้ที่เรามาพูดเนี่ยครับก็คือเราจะพูดเกี่ยวกับว่า บิ๊กโจ๊กเนี่ยครับก็คือส่วนใหญ่ทำไมคนถึงชอบบิ๊กโจ๊กเพราะอะไรนะครับก็ จากที่ผ่านมานะครับอันนี้ผมจะเล่าในส่วนที่ผมเห็นก่อนนะครับแล้วส่วนถ้าใครฟังไปแล้วมันมันไม่ใช่อย่างที่แอดมินพูดหรือว่าอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยก็คือสามารถแย้งได้สามารถ หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์แล้วพูดคุยกันได้นะครับก็อย่างที่ผมเห็นมานะครับ ตัดเรื่องที่เคยมี อะไรที่มันไม่ดีที่ว่า โดนออกจากราชการก่อนหน้านี้ตอนที่เป็นพลตำรวจโทไป ใช่ไหมน่าจะเป็นพลตำรวจโทที่ว่าช่วงลุงตู่อยู่ตอนนั้นน่ะ ก็ตัดออกไปอะไรออกไปจากที่ผมเห็นนะครับก็ ผมพูดแบบว่าไม่ได้เข้าข้างนะ แต่ ในสิ่งที่ผมเห็นในสื่อ ในสื่อโซเชียลหรือในสื่อต่างๆเนี่ยครับก็คือ อย่างสมมุติว่ายกตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวสำนักไหนก็ตามนะครับ ถ้าเกิด เกี่ยวกับคดี แล้วคดีไม่คืบหน้าหรือว่าคดีที่ไปต่อไม่ได้หรือว่าคดีมันไปตันนะครับ คนที่ โดนเขาเรียกว่าอะไร คนที่ ผมจะพูดไงดีพูดง่ายๆว่าคนที่ ประสบพบเจอเกี่ยวกับ เหมือนแบบว่า เป็นผู้เสียหายหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือโอเคอาจจะเป็นเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็น โดน มาความไม่เป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไปร้องสำนักข่าว ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพจ สายใหม่ต้องรอดหรือเป็นเพจอะไรก็ต่างๆที่มาช่วย ประชาชนนะครับ ที่ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับอันนี้คือผมก็ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับว่า แล้วพอผลสุดท้ายแล้วบางที ก็เป็นข่าวดังจนเหมือนแบบว่าทาง ผมขอยกตัวอย่างนะครับก็อย่างสมมุติว่ายังออกโหนกระแสหรืออะไรเงี้ย ก็ บางครั้ง การที่จะ เขาเรียกว่าการที่จะโคกับทางตำรวจหรือทางอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเป็นการว่าพอไปอยู่ใน ของ รายการ หรือว่าสำนักข่าวต่างๆที่เขาเอาออกมาเผยแพร่มันทำให้เป็นการไปกระตุ้นทำให้ เรื่องมันเดินไวขึ้นทำให้ได้รับความเป็นธรรมมากขึ้น จากที่ว่า ไม่ได้อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรในทางทีวีหรือว่าทางรายการหรือทางอะไรเงี้ยก็คือ ก็อาจจะโดนเหมือนแบบเอ้ย ไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ บางคนน่ะคือเหมือนว่ามองว่า ก็แจ้งตำรวจไปแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมมียัดใต้โต๊ะมีอะไรนู่นนั่นต่างๆนานาอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่ ก็เห็นกันอยู่แต่เราจะไม่ไปโทษทางตำรวจเพราะว่าทางตำรวจก็จะมีทั้งดีและทั้งไม่ดีซึ่งตรงนี้เราไม่สามารถรับรู้ได้ แล้วก็ การแต่ละบ้านหรือการแต่ละคนที่เขาเจอมา ก็เจอมาแบบไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เราก็จะไม่ไปพูดถึงตรงนั้นแต่ว่าโอเคพอมา โดนกระตุ้นโดยจากรายการหรืออะไรเงี้ยก็คือโอเค พอมาเปิดโปงเปิดประเด็นเปิดเผยกันมาแล้วทีนี้มันจะต้องไปต่อนะว่าเอ้ย แล้วตรงเนี้ยจะช่วยกันยังไง ใครจะสามารถช่วยได้อย่างเงี้ย ก็จะต้องชงไปที่บิ๊กโจ๊กว่า เดี๋ยวโทรไปหารองผบ.ตร.เลยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลหรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยให้ช่วยดูคดีให้หน่อยให้ช่วยจัดการให้หน่อยให้ช่วยดำเนินการให้หน่อยอะไรเงี้ย ทางบิ๊กโจ๊กก็จะแบบพอทราบข่าวหรือว่ามีการโทรไปก็จะรับโอเคครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับก็คือจะดำเนินการไวแบบว่า ได้รับความเป็นธรรมอะไรเงี้ยซึ่ง มันเป็นการเหมือนแบบว่ามองว่า ถ้าเราลองมองว่าคนที่หมดสิ้นหนทางแล้วอ่ะ อาจจะแบบ2 ปี 3 ปีแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมโดนยิงตายไม่ได้รับความเป็นธรรมอีกคนที่ยิงเนี้ยคือแบบเอ้ยมีอิทธิพลมี เป็นเจ้าพ่อหรือว่ามีตังมีอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่พอมาไปกระทุ้งถึงอย่างสมมติว่าสำนักข่าวหรือว่ารายการต่างๆเงี้ยก็ทำให้ต้องหาความเป็นธรรมให้เขาทีนี้ก็ต้องพึ่งใครก็ต้องโทรไปหาบิ๊กโจ๊กให้บิ๊กโจ๊กช่วยซึ่ง ผมก็เห็นว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็คือจะช่วยเหลือแบบนี้มาตลอดนะมาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าช่วยเหลือแบบนี้มาตลอดทำให้ คนต่างๆนานาที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็จะมาร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็จะมา เหมือนแบบว่าอะไรร้องกับบิ๊กโจ๊กเงี้ยว่าแบบให้บิ๊กโจ๊กช่วยอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็แปลกนะ ทำไปทำมามันกลายเป็นเหมือนแบบว่า คนเหมือนแบบว่าเอ้ย การที่เราไปโรงพักหรือไปอะไรแล้วมันเงียบอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ต้องไปหากล้องเองหรือต้องไปอะไรเงี้ยมันกลายเป็นเหมือนแบบว่าแบบ มันก็กลายเป็นช้อยตัวเลือกว่าเอ้ย1 2 3แบบถ้าอยากที่จะแบบว่าได้รับความเป็นธรรมคือก็ต้องไปหาระดับ แบบอย่างแบบสำนักข่าวไปหาบิ๊กโจ๊กหรือว่าแบบ ข่าวที่ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยสำนักข่าวที่ใหญ่ๆเงี้ยซึ่ง ทุกวันนี้มันก็จะเป็นแบบนี้แล้ว ที่ยังเห็นกันอยู่อ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ แล้วแต่ว่าตอนเนี้ยปุ๊บ คือ ถ้าบิ๊กโจ๊กอ่ะเนี่ยตอนนี้ให้ออกจากราชการไม่ได้เป็นตำรวจแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิด ที่จะต้องไปร้องอย่างเงี้ยตอนนี้จะไปร้องกับใคร จะไปร้องกับใคร หรือว่าเราสามารถยังไปร้องกับทางบิ๊กเต่าได้หรือ อย่างบิ๊กเต่าก็เกษียณไปแล้วจะไปร้องกับใครได้ที่สามารถที่จะมาแบบทำงานตรงเนี้ย แบบเหมือนแบบว่าแต่ถ้ามองเนี่ยมันเป็นการเหมือนแบบ ข้ามขั้นตอนนะ คืออยู่ดีๆข้ามขึ้นมาถึงบิ๊กโจ๊กเลยแล้วก็มันเหมือนแบบว่ามันผ่านจุดที่ว่า คือแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศ เอาพูดง่ายๆประเทศไทยอ่ะมีหลายจังหวัดใช่ไหมแต่ละจังหวัดหรือแต่ละอำเภอก็จะต้องมีสน.หรือว่าแบบว่าที่เราจะต้องแบบ ไป สมมุติลงบันทึกประจำวันหรือไปแจ้งความหรือไปอะไรเงี้ยมันก็จะต้องมี ทีนี้การที่มันทะลุขึ้นมาถึงบิ๊กโจ๊กหรืออะไรเงี้ยมันเป็นการข้ามขั้นตอนซึ่งถ้าเป็นมองกันว่าถ้าเป็นตำรวจเนี่ย เขามองอาจจะมองต่างกันว่ามันอาจจะแบบเอ้ยคุณทำงานข้ามขั้นตอนอ่ะเอ้ยมันมีขั้นตอน1 2 3อยู่เนี้ย แล้วบิ๊กโจ๊กทำแบบเนี้ยมันกลายเป็นเหมือนแบบว่า เอ้ยมันการเป็นการทำงานเอาหน้ากันหรือเปล่าอ่ะบางทีมันอาจจะบางทีในองค์กรตำรวจตรงนี้บางทีเราอาจจะคิดกันแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคุณมาทำระบบให้มันเสียหายไปอะไรเงี้ย อาจจะมองเป็นแบบนั้นก็ได้อันนี้คือผมวิเคราะห์เฉยๆนะ ผมไม่ได้ไปว่าแบบ ให้มันแบบเสียหายหรืออะไรเป็นการวิเคราะห์นะครับว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ซึ่ง ผลสุดท้ายแล้วตรงนี้ หลังจากนี้ก็คือ ก็ ไม่มีอีกแล้วบิ๊กโจ๊กก็คือว่าจะไปร้องใครอะไรใครยังไงก็น่าจะผ่านไปทาง สำนักข่าวสำนักอะไรก็อาจจะเป็นคนอื่นแทนอะไรเงี้ยที่ว่าจะสามารถแบบว่าร้องเรียนหรือว่าอาจจะแบบว่าให้ช่วยเหลือได้อะไรเงี้ย อาจจะไป ทางบิ๊กเต่าหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็ลองดูกันครับว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่คือตรงเนี้ย เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่า ในการที่ว่าเขามีหลักฐานมีข้อมูลมาเนี่ยเขารวบรวมกันมานานแล้วซึ่ง เราไม่ได้ไปรู้เบื้องลึกหนาบางกับทางตำรวจเขาหรือทางพนักงานสอบสวนเขาว่าที่มีข้อมูลเนี่ย เขามีข้อมูลหนักแน่นมากน้อยขนาดไหนซึ่งถ้าอย่างเราฟังข่าวมาบางทีเราเป็น FC เราเชียร์บางทีเราก็เชียร์ บิ๊กโจ๊กครับอยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมาครับแล้วเราก็ ไม่ชอบกับบิ๊กตำรวจอีกท่านหนึ่งหรือคนที่เล่นบิ๊กโจ๊กอะไรเงี้ยก็คือหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเรามองต้องมองภาพให้ออกบางทีว่าเขาอาจจะทำไม่นี่ก็ได้ ทำตามหน้าที่หรือทำตามขั้นตอนก็ได้แต่ เราก็จะไม่ชี้นำนะครับเพราะว่าแต่ละคนเขาก็ คนส่วนใหญ่หรือประชาชนทุกคนที่ฟังข่าวหรือที่มองก็อาจจะมองออกมองคือพูดง่ายๆว่ามองคิดเองได้ตัวเองว่า อะไรยังไงอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่สามารถจะไปชี้นำตรงนั้นได้ซึ่งก็อยากให้มองกันในภาพรวมกลางๆครับก็ อย่างสมมุติว่าตอนนี้ บิ๊กโจ๊กเนี่ย ก็ต้องไปร้องศาลปกครองสูงสุดซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลานานโอกาสที่จะกลับมาก็ นาน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะกลับมาไม่ได้ ผม อยากถามคนที่เข้ามาคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่โอเคเป็น FC บิ๊กโจ๊กหรือรักบิ๊กโจ๊กเนี่ย คือ มองท่านเป็นแบบไหนเป็นยังไงก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับเราจะได้พอเวลาเราเห็นคอมเมนต์ที่อ่านไปหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราจะได้ว่า รู้ไงว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบกับไม่ชอบเนี่ยคือ เป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับก็มันจะได้เป็นการเหมือนแบบว่า จะได้รู้ด้วยว่าคนที่เข้ามาติดตามในช่องเราเนี่ยมอง บิ๊กโจ๊กเป็นคนยังไงเป็นคนแบบไหนชอบแบบไหนชอบที่ท่านเป็นคนยังไงช่วยเหลือประชาชนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการที่ท่านทำแบบเนี้ย ไม่ได้เป็นการว่าเอ้ยทำงานเอาหน้าไม่ใช่แต่เป็นการเขาเรียกว่า active ตัวเองเหมือนแบบเป็นการบอกว่ามา ถ้ามันไปถ้าไม่มีใคร ไม่สามารถที่จะแบบว่าช่วยเหลือคุณได้มาเดี๋ยวผมช่วยเหลือคุณเองอะไรเงี้ยเป็นการ active ตัวเองเป็นการทำงานเหมือนแบบว่า มองโฟกัสไปข้างหน้า active ตัวเองมันก็อาจจะเป็นไปได้เขาว่าความจริงบิ๊กโจ๊กทำไม่แน่เขาก็อาจจะไม่ได้มอง <laughs> เป็นการสร้างภาพก็ได้เขาอาจจะอยากช่วยเหลือ แบบประชาชนจริงๆก็ได้เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเขาก็จะพูด บอกตลอดว่าเนี่ยอย่างแบบคืน ผืนป่าคืนที่ดินให้ประชาชนว่าไปช่วยเหลือในทุนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมองทั้งว่าเราก็ต้อง ช่วยเหลือในทุนด้วยเราก็ต้องมองในของประชาชนด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นการที่จะไปเบียดเบียนหรือว่าทำให้แบบเอ้ยในทุนแบบจนแบบ แบบอยู่ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมจากที่ผมฟังนะเขาก็พูดทางบิ๊กโจ๊กเขาก็พูดมาประมาณนี้ผมก็พอเข้าใจได้นะมองใช่ มันก็จริงอ่ะใช่ไหมมันก็ต้องเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ใจเขาใจเราอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาฟังนะครับบางทีมันอาจจะไม่ได้เหมือนไม่มีสาระอะไรเลยก็ได้ที่พูดมามันเหมือนแบบอะไรอ่ะ เอ๊ะแอดมินพูดอะไรอ่ะ <laughs> สาระไม่มีเลยก็ไม่เป็นไรครับก็ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วถ้าเกิดจับใจความได้ในสิ่งที่ผมพูดไปอ่ะก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันได้นะครับ ว่า จริงๆแล้วอ่ะ เรา เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยจริงๆแล้ว คิดกันยังไงคิดกันแบบไหน การที่ยังอยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมาเป็นตำรวจอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย ครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ สำหรับนะครับใครที่เข้ามาถึงตอนนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับท่านจะได้ เห็นคลิปเวลาลงคลิปไปท่านจะได้เห็นคลิปก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมอาร์ตชาวลิตนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปอะไรดีๆก็จะเอาลงมาให้อีกนะครับก็จะพยายามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ